สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอเสนอเกม Robinson Crusoe Adventures on the Cursed Island นะครับผม เป็นในเวอร์ชั่นของ Collector Edition นั่นเอง ทำไมถึงกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ไปกัน ประการแรกครับ ที่กลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนะ เหตุผลแรกคืออันนี้ฮะเขามีตัวของ Introductory Campaign Scenario Book ครับ ซึ่งตัวนี้นะจะใช้กับเล่มนี้ฮะ นี่ เป็น campaign guide ครับ เราเนี่ยไม่ต้องมาดูคลิปวิดีโออีกต่อไป เราสามารถที่จะอ่านเล่มนี้ มี scenario ตามเล่มตีตัวของเล่มนี้ให้ผมให้ดูเนาะ แล้วก็เล่นตามไปได้ด้วยครับ โดยในเกมนี้เขาจะใช้คำว่า perform now คือทำตามนี้ไปซะ เขาแนะนำให้เราทำตามนี้ตามเงื่อนไขตาม detail ที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ พูดง่ายๆคือเราเนี่ยสามารถอ่านแล้วก็เล่นตามไปได้เรื่อยๆครับ โดยที่ไม่มีทางผิดพลาดและหลงทาง ตัว scenario หนึ่งก็จะสอนวิธีการเล่นภาพใหญ่ๆนะ วิธีการเล่นโดยการใช้บอร์ดของตัวแถมมากับตัวเล่มนะครับ ไม่ใช่ใช้บอร์ดจริงนะ เอามาทดสอบว่าเล่นยังไง ให้เข้าใจในเรื่องของ action ต่างๆนะ โดยบางอันก็จะถูกตัดออกไป ข้ามไป พอมา scenario ที่สองเขาก็จะเพิ่ม detail เข้ามา เราสามารถที่จะทำ action ใหม่ได้แล้วนะครับ เช่น build action อะไรอย่างเงี้ยนะครับ scenario ที่สามก็เพิ่ม detail เข้ามาอีกนะ และสุดท้ายจบที่ scenario ที่สี่พูดง่ายๆคือเมื่อไรก็ตามนะครับ ที่เราเล่นครบนะสี่ scenario นี้ครับ เราก็จะ complete แล้วนะสำหรับตัวของกฎของเกมนี้อ่าเรียกว่าเขาออกแบบตัวของ campaign book มาเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องรอในส่วนของการอ่านคู่มือดูคลิปวิดีโอหรืออะไรเลย แค่เราเล่นเกมนี้ครับ ในโหมด Introductory Campaign Scenario Book นะครับ สี่ ด่าน ด่านหนึ่งใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเอง พูดง่ายคือเราสามารถสนุกกับเกมไปได้ครับ ได้คิดวิเคราะห์ ได้เข้าใจในเรื่องกลไกบางอย่างที่ตัวเกมเนี่ยเขาอยากจะนำเสนอเรา และเข้าใจในเรื่องของดวงที่มันมาหลังๆ scenario เนาะแรกๆจะไม่ค่อยมีดวงหลังๆจะเริ่มมี เราก็จะได้ตัวของเกมนี้นะครับ และเรียนรู้ได้อย่าง full option นั่นเอง ถือว่าเป็นการออกแบบที่เจ๋งมากๆอันหนึ่งนะ อันที่สองครับที่เรารู้สึกว่ามันว้าวมากก็คือตัวนี้ครับ เวอร์ชันของ Collector Edition จะแถมตัว Miniature มาด้วยนะ ซึ่ง Miniature นี้ก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่เป็นฐานทัพอ่าฐานทัพเราที่เราสร้างรั้วป้องกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะบิวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอาไปวางในฐานทัพได้ด้วยทำให้มันอินขึ้นไปอีกเนี่ย วางอินเข้าไป นะหรือสร้างอะไรก็ตามใส่เข้าไปครับ มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราสร้างกระต๊อบกระท่อมอะไรต่างๆเนี่ย แล้วมันมีการอัปเกรดจริงๆครับ ปกติก็จะเป็นแค่โทเค็นวาง track อะไรเงี้ยเนาะแต่พอมาแบบนี้ปุ๊บ ความน่าเล่นมันเพิ่มขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยังไม่พอครับ ตัวละครเรายังมีเป็น miniature ด้วยจากเดิมเป็นแค่พรไม้หรือว่าตัวหมากไม้นะ ก็แล้วก็ตัวงานเนี่ยค่อนข้างสวยด้วยครับ ที่เขาใส่มาเยอะเพราะว่าเกมนี้เขามีสองหน้า หน้าที่เป็นผู้หญิงแล้วก็หน้าที่เป็นผู้ชายนะครับทั้งนั้นเราสามารถสนุกได้กับการเล่นเป็นสองเวอร์ชันเลย แล้วก็ตัวหมากพิเศษที่สำหรับเล่น solo mode ครับ เช่น Dog นะครับผม หรือ Friday นะครับ ก็แถมมาให้ด้วยนะ เรียกว่าไม่ต้องเหงาอีกต่อไปเรามีโทเค็นมาได้ด้วย แล้วเขาก็เป็นคนป่าที่ทำมาสวยมากจริงนะครับ เรื่องราวของ Robinson Crusoe เขาทำให้อินเข้าไปอีก ในสมัยก่อนอะผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าเกมนี้ว้าวมาก ผมก็ซื้อเกมนี้เก็บไว้ แล้วพอได้ยินว่ามันออกตัวของ Collector Edition ครับ ผมก็ตัดสินใจขายทิ้งทันทีฮะ แล้วก็รอตัวนี้นะครับ รอมานานพอสมควรเป็นปีเลย แล้วก็ได้มันมา ก็เรียกว่าเป็นเกมที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นเกม Cooperative ที่แนะนำให้ว่าต้องมีเก็บไว้ครับ เพราะว่ามันเป็นบอร์ดเกมที่สุดยอดจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกที่ไม่ล้าสมัย ลูกเล่นของมัน detail ของเกมที่มันสนุกมากๆ แล้วก็ธีมที่อินมากๆเลย ถ้าใครเล่นเกมนี้แล้วอินธีมอ่านข้อความทุกอย่างไปด้วยนะ ความสนุกมันเพิ่มขึ้นมากมหาศาลเลยครับ ผมเล่นกับเพื่อนนะสมัยก่อนเนี่ย เกมหนึ่งแม้เราจะใช้เวลา สอง ชั่วโมงแล้วแพ้กันนะ แต่ความอิ่มเอมของมันคือความสนุกมากๆครับ แล้วเราก็ไม่เบื่อมัน รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทาย แม้ตัวเกมจะมี scenario ให้เราเล่นแค่แปด scenario ก็ตามนะ ในตัวของกล่องเกมเนี่ย แต่ผมบอกเลยว่าแฟนคลับเกมนี้มหาศาลครับ และเขาเนี่ยออกตัวเกมนี้นะ ด้วยแฟนคลับการ create scenario มากมายครับ เราสามารถที่จะไปโหลดตัว scenario ต่างๆ ใน BoardGameGeek ได้ เขาจะมีโทเค็นมีเงื่อนไขมีนู่นมีนี่นั่นสารพัดเลยครับ เรียกว่ามีกล่องนี้กล่องเดียวนะ คุณเล่นได้ตลอดชีวิตเลย และนี่ก็คือสุดยอดบอร์ดเกมของผมเลย และกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมในเดือนนี้นะครับ บอกเลยว่า สิบ เต็ม สิบ ฮะ ไม่หัก ข้อเสียมีอาจจะนิดเดียวสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็อาจจะต้องใช้เวลาในการอ่านนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่า นี่คือเกมที่คุณต้องมีติดบ้านเลยครับ มันคือสุดยอดมากๆ ถ้าใครชอบเกม Cooperative โหดๆ ยากๆ ตึงๆ แล้วก็อินธีมดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องนะ แม้จะมันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่สลับซับซ้อนมาก แต่ทุกครั้งที่เราเล่นเราอินกันทุกครั้งนะครับ Robinson Crusoe Adventures on the Cursed Islands เป็นคำตอบของพวกคุณครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนเกมอะไรนะครับ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ